สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบุรินทร์ รุจนพันธ์นะครับ ก็ได้พบกับท่านคณบดีนะครับ ท่านดร.สุจิราหาผล วันนี้ก็จะมีคำถามมาเรียนถามท่าน เอามาเล่าสู่กันฟังกับทุกท่านนะครับ มาแบ่งปันกัน ก็เริ่มต้นเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับ หลักสูตรในคณะที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ย มีหลักสูตรอะไรบ้างครับ
ค่ะ ที่เราเปิดรับนักศึกษานะคะในปีการศึกษาหน้าเนี่ยก็คือหลักสูตรปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต แล้วก็หลักสูตรป.โท 2 หลักสูตรด้วยกันนะคะ ก็คือหลักสูตรศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษากับหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ
แล้วหลักสูตรที่อาจารย์มีอยู่เนี่ยอาจารย์จะขายให้กับนักเรียน ถ้านักเรียนเขามาเรียนแล้ว เขาต้องไปประกอบอาชีพ จะมีอาชีพอะไรที่เขาสามารถไปทำได้บ้างครับ
ค่ะ คืออย่างหลักสูตรป.ตรีที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะให้นักศึกษาเนี่ยจบไปแล้วก็ไปทำงานในท้องถิ่น เพราะหลักสูตรเนี่ยจะสอดคล้องกับการที่จะบัณฑิตจะออกไปทำงานให้กับท้องถิ่นได้ อย่างที่เขาเรียนไปเนี่ยหนึ่งก็คือเขาจะต้องเป็นผู้นำในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ การที่เขาจะไปเป็นผู้นำได้ เขาก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานที่จะสร้างตัวเองให้เป็นผู้นำได้อย่างไร แล้วก็การที่เขามีความรู้ในเบื้องต้นในการบริหารจัดการท้องถิ่น โดยเฉพาะการเมืองการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสำคัญนะคะ การที่เขาจะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้ชุมชนในท้องถิ่นนั้นเจริญก้าวหน้าทั้งต่อครอบครัวเล็กๆนะคะแล้วก็ต่อชุมชนออกไปจนถึงบ้านเมืองในวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องมีหลักคิดอย่างไร ตรงนี้ถือว่าเป็นรัฐศาสตร์อย่างหนึ่งเล็กๆ ที่เขาจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะนำพาเขาไปประกอบอาชีพ และเมื่อเขาเติบโตขึ้นไปในวันข้างหน้า หมายถึงว่าอาชีพการงาน ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นวิชาเบสิกหรือว่าพื้นฐานที่จะทำให้เขาเนี่ยนำเอาไปใช้ในการปกครองท้องถิ่นเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อชาติบ้านเมืองในวันข้างหน้าได้ ส่วนหลักสูตรอีก2หลักสูตรซึ่งเป็นปริญญาโทก็ถือว่าต่อยอดนะคะอาจารย์ อย่างหลักสูตรรปม.หรือว่ารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยเป็นหลักสูตรต่อยอดสำหรับป.ตรีรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเขาเรียนแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะช่วยชาติบ้านเมือง ลงเล่นการเมือง ต้องการที่จะก้าวหน้านะคะ แค่ชุมชนเล็กๆไม่พออาจจะเป็นระดับถึง เป็นสสก็ได้นะคะเป็นถึงสวก็ได้เพราะฉะนั้นความรู้แค่ระดับปริญญาตรีอาจจะน้อยไปก็ได้แต่ด้วยประสบการณ์เขาก็อาจจะโอเคแต่ในเรื่องหลักทฤษฎีที่จะต้องไปปกครองบ้านเมืองต้องเข้าไปอยู่ในระบบรัฐสภาตรงเนี้ยเขาจำเป็นจะต้องมีอะไรที่สามารถทำให้เขาเนี่ยไป ดำเนินชีวิตหรือดำเนินเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองให้มันสอดคล้องเพื่อที่จะนำพาทั้งชุมชนและชาติบ้านเมืองเนี่ยต่อไปได้นะคะหลักสูตรตรงนี้ถือว่าเรามีอาจารย์เด่นๆด้วยนะคะที่มาช่วยสอนของเราแม้กระทั่งนักศึกษาที่จบจากเราไปในอดีตนะคะท่านก็ไปเป็นนายกอบตอบจ
อืม
เป็นถึงสจสทด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็เรียนเชิญ ท่านนายกสจต่างๆหรือแม้กระทั่งสส ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีวิทยากรเด่นๆเข้ามาเป็นอาจารย์พิเศษของเราช่วยเราสอนให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีความรู้ คือได้รู้ประสบการณ์ของการที่จะเป็นถึง เขาเรียกว่าผู้นำระดับท้องถิ่นหรือผู้นำระดับชาติเนี่ยเขาจะนำพา ประเทศชาติของเราเนี่ยให้ประสบความก้าวหน้าได้อย่างไรอันนี้สำคัญนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหลักสูตรก็คือหลักสูตรปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาขาวิชาการบริหารการศึกษาตรงนี้เนี่ยนักศึกษาที่เรียนจากเราเนี่ยเขาก็จะก้าวขึ้นจากที่เป็นครูหรือว่าอาจารย์ในระดับธรรมดาขึ้นไปเป็นผู้บริหารเป็นถึงผู้อำนวยการแม้กระทั่งจะขึ้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของใน จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งในลำปางนี่ก็ตามเนี่ยนะคะก็มาเรียนของเราแล้วเนี่ยเขาก็สามารถจะไปสอบขึ้นเป็นผู้บริหารได้ตรงนี้หลักสูตรเราเนี่ยรองรับและทั้งสองหลักสูตรของเราเนี่ยได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะในระดับปริญญาตรีเนี่ยเรารับรองหลักสูตรมานานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษามาเรียนหลักสูตรของเราตรงนี้เนี่ยในการบริหารการศึกษาของเราเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยเป็นผู้บริหารเยอะเลยค่ะที่ผ่านมานะคะก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารแม้กระทั่งตอนนี้ซึ่งเพิ่งจบไปหมาดๆเนี่ย
อืม
เขาก็ไปสอบผู้บริหารแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอาจารย์ก็แสดงความยินดีไปเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นรองผอ.โรงเรียนนะคะ สอบเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วก็สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วก็ติดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะได้ชื่อเป็นคนแรกเลยค่ะ
อืม โอ้ดีใจด้วยครับ
เขาก็ เขียนขึ้นใน Facebook นะคะว่าอาจารย์ขาขอกราบขอบพระคุณที่อาจารย์ได้ช่วยให้ตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอาจารย์ก็ยินดีกับนักศึกษาไปด้วยเลยนะคะเรานี่ก็แอบยินดีลึกๆเลยนะคะ
เป็นความภาคภูมิใจ
ก็ภาคภูมิใจค่ะได้ผลิตมหาบัณฑิตที่เขาเพิ่งจะหมาดๆนี่เองนะคะจบไปยังไม่ถึง2เดือนเนี่ยก็ไปสอบผู้บริหารเรียบร้อยเลยนะคะเป็นผู้บริหารได้แล้วนะคะแล้วก็หลักสูตรนี้ดิฉันก็ขอ รับรองอย่างหนึ่งว่าเรามีคณาจารย์นะคะ มีทั้งอาจารย์พิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่เรามีอยู่ในมือ แม้กระทั่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งผอ.โรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดลำปาง แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ได้เข้ามาเป็นวิทยากรบรรยายนะคะ ใน topic ก็คือรายวิชาเนี่ยเป็นหัวข้อหัวข้อ แล้วก็นักศึกษาก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าใครสนใจที่จะมาต่อยอดนะ ต้องเรียกว่าต่อยอดดีกว่า เพราะหลายคนมีประสบการณ์แล้วนะคะอาจารย์ เราก็ไม่อยากจะบังอาจนะ บางคนก็เป็นถึงผอ.โรงเรียน แต่ก็อยากจะมาต่อยอด อยากจะได้วุฒิปริญญาโทนะคะ เราก็เลยอยากจะเชิญชวนว่าทุกคนมาเรียนที่เราแล้วเนี่ย ดิฉันก็ขอรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วค่ะ ท่านก็จะได้อะไรจากเราเยอะเลยนะคะ จากประสบการณ์ จากคณาจารย์ แล้วก็ความมั่นใจ แล้วก็อบอุ่นจากอาจารย์ที่เรามีอยู่ จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องการทำวิทยานิพนธ์หรือว่าการค้นคว้าอิสระ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องมีเป้าหมาย
อืม
คือมาเรียนแล้วเนี่ยจะต้องทำอะค่ะ เขาเรียกว่าเป้าหมายที่บรรลุเป็นระยะระยะ เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า milestones คือเรียนไปเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วว่าเราควรจะทำอะไรในเรื่องที่จะต้อง ขึ้นสอบ คือเวลาที่จะสำเร็จเป็นมหาบัณฑิตนะอาจารย์ เราไม่ใช่แค่เรียนเฉยๆจบหลักสูตร เราจะต้องมีการนำเสนอผลงาน ก็ต้องเรียกว่าผลงานวิชาการในการเรียนก็แล้วกัน ก็คือวิทยานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระนี่แหละ ก็นำเสนอของท่านเผื่อว่าสิ่งที่ท่านค้นพบแล้วเนี่ยมันจะเป็นโมเดลเนาะ
อืม
เป็นแบบแผนที่ท่านจะเอาไปบริหารจัดการในวันข้างหน้า ท่านเรียนแล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่าบางคนอาจจะบอกว่ามีประสบการณ์ แต่จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่าประสบการณ์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นทักษะ เขาเรียกว่าทักษะในการปฏิบัติงานอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าท่านมาเรียนรู้ทฤษฎี แล้วมันบางทีความรู้เนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันเกิดอยู่ตลอดเวลา ท่านอาจจะขาดตรงนี้ไป อาจจะขาดตรงนี้ไป พอท่านมาเรียนรู้จากในห้องเรียนที่อาจารย์ท่านได้บอก เพราะอาจารย์เนี่ยส่วนมากก็ผ่านมาแล้ว แล้วอาจารย์ก็เป็นผู้ค้นคว้าทฤษฎีต่างๆในโลกนี้มาให้ท่านด้วยนะคะ ท่านก็จะมาเรียนกับเรา แล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่า อ๋อ ท่านได้ enrich คือท่านได้มีอะไรที่มุมมองที่มันกว้างขึ้นนะคะ ความรู้เนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ทุกแห่งนะ เขาเรียกว่าสัพพสถานที่ เพราะฉะนั้นท่านก็มาเก็บเกี่ยวตรงนี้ อย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นของการเรียนในระดับปริญญาโทนะ ก็คือท่านมี network ท่านก็จะได้เขาเรียกว่ามีคนรู้จักนะ มาเรียนแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหงา คือเราได้รู้จักคนนั้นคนนี้พบปะ แล้วเรามีกิจกรรมที่เราจะต้องไปเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ทั้ง3หลักสูตรน่าสนใจมากนะครับ ทั้งรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต รัฐศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต
ค่ะ
จบไปแล้วนี่ บริหารบ้านเมืองได้เลย
ใช่ อันนี้เป็นหลักสูตรที่มันครอบคลุมหมดเลย3หลักสูตรเนี่ยก็คือหลักสูตรการบริหารจัดการเนาะ ก็เรียกว่าทั้งบริหารเรื่องบ้านเมืองไม่พอเรื่องการศึกษาเนี่ยจำเป็นเพราะว่าการที่เราจะไปบริหารบ้านเมืองได้เราจะต้องบริหารจัดการเรื่องเราจะทำยังไงให้เยาวชนเนี่ยเติบโตขึ้นไปด้วยคุณภาพทั้งความรู้ความสามารถคุณธรรมทั้งประสบการณ์ที่เขาเรียนอยู่กับเราเราก็เหมือนกับเป็นคล้ายๆเหมือนฟูมฟักเขาจนเขาเติบใหญ่ไปเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียก brought up เนี่ยก็คือเราจะทำยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นไปจนเขากลายเป็นผู้ที่จะเป็น เยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติชาติเนี่ยต้องการคนแบบนี้ในวันข้างหน้านะคะ10อีก20ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีเยาวชนที่สามารถจะช่วยนำพาประเทศชาติของเราให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งนะคะทั้งในภูมิภาคของเรานะอาจารย์ทั้งในระดับสากลโลกด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากนะครับ คราวนี้ผมขอนิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
ได้ เชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นว่า เอ๊ะ จบไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ ท่านคณบดีพูดถึงกับตัวหลักสูตรเนี่ยมันเชื่อมโยง จะทำให้รู้สึกมั่นใจยังไง รุ่นพี่ก็จบไปมีผลงานต้องไป อะไรหรือเปล่า เราอยากเห็นนะครับ อยากเห็นเป็นภาพอีกลักษณะหนึ่ง อยากให้ท่านคณบดีช่วยขยายปิดประเด็นเลยว่า เอาละ ถ้าจะมาเรียนรปม รปส แล้วก็ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต <laughs> นะครับ
ค่ะ
M1 นะฮะ ท่านคณบดีช่วยขยายความสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะขอบอกนิดนึงนะคะภายใต้มอเนชั่นของเราเนี่ยนะคะเราเองเนี่ยเราเป็นการผลิตบัณฑิตที่ไม่ใช่แค่เฉพาะให้เขาเรียนรู้แค่ในห้องเรียนนะคะเราเป็นการผลิตบัณฑิตเนี่ยเพื่อให้เขาเรียนรู้เรื่องการเป็นมืออาชีพ มืออาชีพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเรามองแล้วคุณ ออกมานี่ก็ต้องเป็นแบบประเภทสำเร็จรูปไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องหล่อหลอมด้วยความรู้นำพาไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไร อันนี้เนี่ยเรามีบัณฑิตที่จบไปแล้วก็มหาบัณฑิตที่จบไปนะคะอาจารย์เนี่ยเดินไปที่ไหนเนี่ยบางทีเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครต่อใครที่เรียนไปเนี่ยบางทีเราก็คุ้นๆหน้านะคะเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าอาจารย์ต้องสวัสดีนักศึกษานะคะเพราะนักศึกษากลายเป็นนายกกัน เต็มไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อายุเยอะด้วย
ใช่ค่ะด้วยประสบการณ์ของเขาที่เขามาเรียนหนึ่งก็บอกอ๋ออาจารย์ครับผมก็ได้จากที่ท่านอาจารย์สอนได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วผมก็มาบริหารจัดการจากนำพาทฤษฎีต่างๆที่อาจารย์ได้สั่งสอนอบรมผมในห้องเรียนเนี่ยผมก็ได้นำมาปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่เหมือนกับเขาเรียกบูรณาการ ให้นักศึกษาเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่สามารถที่จะกลายเป็นผู้นำแห่งอนาคต ต้องเรียกว่าเป็นผู้นำแห่งอนาคตแล้วนะคะเนี่ย เพราะอะไรฮะ เพราะว่าไม่ใช่แต่แค่เขาจบไปแล้วเขาไปทำงานเป็นผู้ปฏิบัติ วันข้างหน้าเขาต้องก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหาร ทั้งในระดับท้องถิ่นระดับชาติ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ภาคภูมิใจมากเลย เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่สร้างมืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะ
อาจารย์ชัดเจนมากมืออาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับ สนใจจะมาเป็นมืออาชีพผ่านกระบวนการของมหาลัยเนชั่น สมัครเข้ามาได้นะครับก็ตามข้อมูลที่อยู่ตามเอกสารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณบดีท่านดร.สุจิราหาผล
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ